อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับก็เช่นเคยนะครับวันนี้เที่ยวเมือง Ipoh นะครับประเทศมาเลเซียวันนี้ก็กำลังเดินทางจากกัวลาลัมเปอร์นะครับ KL มุ่งหน้าไปยังเมือง Ipoh นะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ เมือง Ipoh กันเลยนะครับ ตอนนี้มาถึงตัวเมือง Ipoh แล้วนะครับพาไปกินอาหารเช้าก่อนเติมพลัง search มาเป็นร้านติ่มซำนะครับไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่าน่าจะเปิดแล้วครับร้าน อาหารเช้านะครับ
Ayam 6.5, udang 7.5.
So ada 6.5 dengan 7.5.
Tu ada juga lah yang RM6, RM3.
Yang ini?
Ini yang goreng. 650 to 950. Itu prawn dumpling. Ini siumai ayam, ini udang. Ini yang ni ayam bang. Ini udang, ni ayam.
ตอนนี้อยู่สถานที่แรกนะครับของเราวันนี้มัสยิดมุฮัมมัดียะห์นะครับมีเอกลักษณ์มากนะครับมัสยิดนี้ภายนอกเห็นไหมครับจะคล้ายๆกับวัดจีนเลยนะครับแต่ว่าที่นี่เป็นมัสยิดนะครับผม สถาปัตยกรรมแบบจีนจ๋าเลยนะฮะ ประเด็นก็คือนะครับตอนที่ผมขับรถมาที่นี่นะครับแดด จ้าเลยนะครับผมแต่พอมาถึงนะครับเห็นไหมฮะฝั่งนู้น ฝนมาอีกแล้วนะครับมาเที่ยวนะครับยังตามมาถึงนี่นะครับ บรรยากาศ ภายในมัสยิดนะครับผมทางเข้ามัสยิดนะฮะ คือถ้าไม่เห็นป้ายนี่ก็จะดูไม่รู้เลยนะว่าเป็นมัสยิด นี่ครับบรรยากาศภายในมัสยิดนะครับคือเป็นกลิ่นอายของชาวจีนหมดเลยนะครับผมตอนนี้ เย้ โอ้นี่บุรีมาสวย โอเค terima kasih เขาบอกว่าเข้าข้างในได้นะฮะไม่แน่ใจว่าล็อกไหมโอเค terima kasih ภายในนะครับผมมัสยิด นะครับ สีแดงแบบ คือเป็นสีแดงนี่คือคู่กับชาวจีนอยู่แล้วนะครับ ครับ มีถ้าสังเกตดูดีจะมี ภาษาจีนเขียนอยู่ด้วยนะครับซึ่งผมอ่านไม่ออกนะฮะ แต่นี้ก็อ่านออกนะครับนี่เขียนว่าอัลลอฮ์มุฮัมมัดนะครับผม ไม้ก็เป็นเหมือนกับต้นไม้ ที่ชาวจีนชอบปลูกนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ บัวเประนะครับซึ่งเป็น วัด จีนนะครับ อยู่ ติดกับตัวถ้ำเลยนะครับเห็นไหมฮะ ที่นี่นะครับอยู่ไม่ไกลจากมัสยิดมุฮัมมัดียะห์หรือว่าเป็นมัสยิดจีนเมื่อสักครู่นะครับผมคือดูจาก ตรงนี้คือ ทิวทัศน์สวยมากนะครับ ครับและนี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้าวัดนะครับ บรรยากาศเหมือนกับเดินอยู่ประเทศจีนนะครับผม ตรงนี้ครับเห็นไหมฮะวิวจากตรงนี้ นี่น่าจะมีปลาเลยครับนะตรงนู้นให้ อาหารปลาอยู่ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านใน ตัววัดกันนะครับ ซึ่งที่นี่เขาบอกว่าสามารถขึ้นไปจนถึงด้านบนได้นะครับ จะมีเหมือนกับเป็นศาลาอยู่ด้านบนยอด ด้านบนนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ขึ้นนะฮะ ภาพวาด แล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับผม นี่เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูสักหน่อยแล้วกันนะครับว่าจะพาไปทะลุที่ไหน นี้ถ้าใครว่างก็ ขึ้นไปให้ถึง ยอดก็ได้นะ แต่ผมแค่ลองขึ้นมาดู ด้านบนก็สามารถขึ้นไปได้อีก นะครับ ก็จะเป็น บันไดนะครับที่เขาทำให้เรา ไต่ขึ้นมาได้ ตอนนี้ผมอยู่ตามันเรเกรซี่กูดงลังนะครับบรรยากาศที่นี่นะครับผม โชคดีนะครับเมื่อกี้ ฝนทำท่าจะมานะครับลมน่าจะพัดไป ทางอื่นแล้วนะครับผมที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะมานั่งเรือนะครับข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่นี่เขาจะเลี้ยง สัตว์นานาชนิดนะครับอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับ ฝั่งนู้นเห็นไหมฮะ เดี๋ยวนี้จะเป็นเรือนะครับเราข้ามไปฝั่งนู้น กุนุงลังอ่านประวัติมานิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ที่นี่เนี่ยเมื่อก่อนราว100 ปีที่แล้วนะครับแถวนี้เขาก็จะใช้เป็นเหมืองแร่นะครับขุดหาแร่ดีบุกเขาก็จะเจาะถ้ำแล้วก็ขุดหาแร่ดีบุกนะครับผมหลังๆนี้น่าจะไม่ได้ใช้เป็นเหมืองแร่แล้วนะครับเขาก็เลยเปิดสถานที่ท่องเที่ยว ครับตรงนี้เป็นอีกแห่งหนึ่งนะครับใกล้ๆกับตามัน กุนุงลังนะครับผม วิวสวยมากนะครับ เหมาะกับการมาถ่ายรูปเนี่ย วิวสวยใช้ได้เลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวเราไปเข้าเมืองกันต่อนะครับตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ใจกลางเมือง Ipoh นะครับ ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นเมืองเก่า Ipoh เป็นแหล่งรวมตึกราชการต่างๆนะครับในยุคที่อังกฤษล่าอาณานิคมนะครับผมแล้วก็ตอนที่มาเลเป็นเมืองขึ้นของ อังกฤษนะครับผม ซึ่งด้านหลังนี้เป็นสถานีรถไฟนะครับผมสถานีรถไฟนี้ก็เป็นหนึ่งในสถานีรถไฟที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของประเทศมาเลเซียนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยัง ใช้งานปกตินะครับ ที่นี่เขายังรักษาสถาปัตยกรรมแบบเดิมๆไว้นะครับผม แล้วก็ด้านในเขาก็ใช้เป็นยังทำการปกตินะครับ ครับนี่นะครับ ด้านหลังผมเป็น เหมือนกับเป็นศาลาว่าการนะครับในที่ตัวตึกจะเขียนว่าสร้างแต่1914นะครับผม ก็อายุ เกิน100 ปีแล้วนะครับ จริงบริเวณนี้จะเป็น บริเวณที่ สวยงามมากนะเมื่อกี้อยากจะบินโดรนแต่ว่ามันขึ้นว่าเป็น เขตห้ามบินนะครับก็เลยไม่กล้าที่จะบินนะครับเพราะว่ากฎหมายมาเลค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะครับก็ เนี่ยครับก็เลยเดินดู บรรยากาศนะครับรอบๆนี้ จากเมือง KL ถ้าจะมา Ipoh ก็สามารถนั่งรถไฟ รางคู่มาได้นะครับใช้เวลาน่าจะประมาณ 3-4 ชั่วโมง เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปในตัวเมืองอีโปนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับไปใกล้แถวนี้ที่จริงมันจะมีโซนที่เป็น street art ด้วยนะฮะ ไว้ ดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ อากาศร้อนมากวันนี้ ฟ้าเปิดนะครับ ร้อนถ่ายรูปสวยแต่ว่า ค่อนข้างที่จะร้อน เป็น food court นะครับหน้ามัสยิด เพราะว่าจะเดินไปแถว Concubine Lane นะครับ ซึ่งเป็น ซอยที่มีอาหาร ของขายเยอะแยะนะครับ แต่ก็ พักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ ครับตอนนี้กำลังเดินไป Concubine Lane นะครับ ซึ่งเป็น ซอยที่มาถึงอีโปแล้วต้องไปนะครับผม เลาะซอยนี้นะครับ แล้วก็จะไปทะลุที่นู่นเลย ดูทีวีก็จะมีมุมชิคๆนะครับ เท่าที่เห็นก็จะเป็นร้าน คนจีนหมดเลยนะฮะ ยังไม่เห็นร้านคนมาลายูเลยสักร้านนะครับผม เลนก็จะเป็น ซอยที่มีร้านเยอะที่สุดนะครับแถบนี้ นะฮะ นี่แหละครับ ใครมา เมืองอีโปก็มาเดิน ซอกแซกแถว ตึกหรือว่าซอยต่างๆที่นี่ได้นะครับผม ซึ่งบรรยากาศก็จะคล้ายๆกับ ปีนังนะครับ ภาพรวมแล้วจะคล้ายๆนะครับ แต่ว่าที่นี่แค่ต่างตรงที่ว่า เมืองอีโป ไม่ติดทะเลนะครับ แล้วก็เมืองอีโปจะล้อมรอบด้วยกับ ภูเขานะครับ ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวเมืองจะคล้ายๆกับเมืองปีนัง Kena bayar pula sini.
Ah, kita ada entrance fee.
Okey, berapa eh?
Seorang RM5. Seorang kan?
Ah, seorang je.
Ada.
Okey.
Tapi dalam tu ada empat tempat lah boleh pergi. Dia ada Animal Park, Snake Cage dengan Tasik Cermin.
Alright. Okay, terima kasih.
Parking kat atas.
Baik, terima kasih. ค่าจอด 5 ริงนะครับ แล้วก็ค่าเข้าอีก 5 ริงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะคุ้มค่าจอดรถหรือเปล่านะครับนะฮะครับตอนนี้ถึงแล้วนะครับที่ตาซิเจมินเขาบอกว่าเป็นการลอดถ้ำไปดูวิวที่ unseen ในอีโปนะ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นที่ขุดเหมืองนะครับผมเนี่ยจะเห็นเครื่องขุดเหมืองแล้วก็ยังทิ้งไว้ให้ดูนะครับ การค้นพบแหล่งธรรมชาติที่มหัศจรรย์อีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเข้าไปด้านใน เนี่ยบรรยากาศด้านใน ค่อนข้างจะมืดครับแต่เป็นการขุดที่แบบโปร่งมากนะครับคือแบบลมพัดแล้วก็คนที่เดินสบายมากนะฮะ โอ้โหสวยงามมากครับ นี่เป็น unseen มาเลจริงๆครับผม งดงามมาก วิวจากตรงนี้ สวยมากจริงๆ นี่พี่เขาบอกว่า สมกับชื่อนะครับเป็นกระจกสะท้อนนะครับผม งดงามมากๆ Akak first time sini? Oh. Oh, KL. Sama lah, I datang daripada KL juga. First time. <laughs> Oh, tapi cantik betul lah. <laughs> เป็นเขาหินปูนนะครับ แล้วก็แสงสะท้อนมาจากฟ้านะฮะ สุดยอดสุดยอดนะครับ ใครมา Ipoh ต้องแวะมานะครับผมสักครั้งหนึ่ง ผมอยากจะบินโดรนนะครับ แต่พอดี เขาบอกกันว่าที่นี่ถ้าสมมติบินเนี่ย โอกาสที่จะควบคุมไม่อยู่นี่สูงมากนะครับผม น่าจะเป็นอาจจะเป็นเพราะภูเขาล้อมรอบนะครับ สัญญาณก็เลยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ขอไม่เสี่ยงดีกว่านะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ Kellie's Castle นะครับผม ซึ่งเป็นจุดหมายสุดท้ายนะครับ ในตัวเมือง Ipoh ในวันนี้นะครับผม เป็นคล้ายๆกับกึ่งๆพระราชวังนะฮะที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผม สร้างมาเท่าที่อ่านมาตอนนี้น่าจะราวๆ100 ปีแล้วนะครับ อายุของมัน ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะครับ ในเมือง Ipoh นะครับ ถ้าใครมาก็ ลองแวะมาเที่ยวดูนะฮะเนี่ย ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะฮะครับเจ้าของของ Kellie's Castle นี่ก็คือ นักธุรกิจชาวสกอตแลนด์นะครับ ที่เข้ามาทำธุรกิจสวนยางในประเทศมาเลเซียนะครับผม แล้วก็เขาก็มี แพลนที่จะทำบ้านให้เป็นออกแนววังแถวโมกอลประเทศอินเดียนะฮะ เขาก็เลยนี่ครับ จ้างช่างมาจากอินเดีย เพื่อให้มาก่อสร้างแล้วก็ออกแบบ นะครับบ้านหลังนี้ <laughs> นี่เข้ามาด้านในนะครับซึ่งบริเวณตรงนี้ดูสมบูรณ์มากๆนะครับ ฝั่งนี้คิดว่าน่าจะ เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วนะครับ เกือบ 100% เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ แล้วก็ด้านในนะเป็นจำลองนะครับ ว่าถ้าเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ที่เนี่ยเขาลงทุนนำอิฐชมพูนี่ครับเนี่ยครับแบบนี้นำเข้ามาจากประเทศอินเดียเลยนะครับ เป็นต้นแบบนะครับ นี่ครับนี่คือถ้าบ้านหลังนี้เสร็จนี่คือแบบ หรูหรามากนะครับถ้าเทียบกับ บ้านเมื่อร้อยปีแต่ก่อนนะครับผมซึ่งอยู่ติดกับเนี่ยครับเห็นไหมแม่น้ำไหลผ่าน นะครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูด้านบนนะฮะ จะทำเป็น4ชั้นนะครับทั้งหมด แล้วก็มีฝั่งนู้นนะครับเป็นฝั่งที่ ก่อสร้าง ค้างไว้นะครับยังไม่เสร็จ ส่วนฝั่งนี้เนี่ย รวมๆแล้วดูค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อยู่นะฮะ ครับตอนนี้ก็ ชั้นน่าจะเป็นชั้นที่3นะครับ แต่ก็มีเนี่ยครับเป็นเหมือนกับ ระเบียงด้านนอกนะฮะ สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราลองมา บินโดรนจากจุดนี้กันดูนะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นมาบนดาดฟ้าของ Kellie's Castle นะครับ ซึ่งจากจุดนี้นี่สามารถเห็น ทิวทัศน์ของเมืองอีโปได้แบบ 360 องศาเลยนะฮะนี่ครับดู นะ นะครับทุกคนตรงนี้เป็นปล่องลิฟต์นะครับ ชั้นหนึ่งขึ้นมาถึงด้านบนนะครับเพราะว่าถ้าตึกนี้เสร็จนะครับ ก็จะถือเป็น อาคารแรกในประเทศมาเลเซียนะครับ ที่มีลิฟต์ เพราะสมัยก่อนเนี่ย ทุกอาคารในประเทศนะครับยังไม่มีลิฟต์นะครับผม บันได อันนี้น่าจะเป็นบันไดเดิมๆนะครับ เป็นบันไดไม้ ตึกสมัยก่อนนี่ถือว่าโครงสร้างแข็งแรงมากนะฮะ นี่ครับดูลวดลายด้านในนะ ครับก็หอมปากหอมคอนะครับ สำหรับทริป Ipoh นะครับผม ที่จริง Ipoh ยังมี สถานที่อื่นๆให้เที่ยวอีกเยอะนะครับ แต่ว่า ครับก็สำหรับทริป Ipoh นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หนึ่งวันก็เที่ยวได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า สถานที่แต่ละที่ก็อาจจะอยู่แยกกันนิดนึงนะครับ ก็สำหรับใครที่มาเที่ยว Ipoh นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ กับ เมือง Ipoh นะครับ ประเทศมาเลเซียนะครับ ก็สำหรับทริปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ลาไปด้วยนะครับ เคลลี่แคสเตอร์นะครับสถานที่สุดท้ายของเราในวันนี้ โอเคครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับทริปนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมครับ